สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light of Your Life นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงชะตาช่วงหลังสงกรานต์ของผู้ที่เกิดปีขาลนะคะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์นับจากนี้จนถึงสิ้นปี สองห้าหกสี่ กันเลย ใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดปีนักกษัตริย์อะไรกันแน่ให้เม้นวันเดือนปีเกิดไว้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาตอบให้ค่ะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าการตัดปีนักกษัตริย์ของอาจารย์เนี่ยจะใช้แบบปฏิทินหลวงนะคะ ซึ่งเป็นปฏิทินที่ใช้ในศาสตร์ทักษายุค ซึ่งอาจแตกต่างไปจากศาสตร์อื่นๆนะ ดังนั้นสำหรับการฟังคลิปของอาจารย์ก็ยึดของอาจารย์ไว้นะคะ ส่วนของศาสตร์อื่นหรือของอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยก็ให้ยึดตามของเขาไปนะคะ อาจารย์บอกไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ เพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในดวงชะตาเนี่ยที่แตกต่างกันไป ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงจะยากนิดนึงนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel อาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้เลย และหากใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ ใครฟังไม่ทันนะคะ ลองเลื่อนลงไปในช่อง description ด้านล่าง อาจารย์จะทำลิงก์ในการแอดไลน์ไว้นะคะ แอดมาสอบถามคิว หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูดวงต่างๆได้ เรามาดูเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงปีนี้นะคะ อของชาวปีขาลค่ะ มาค่ะชาวปีขาลนะคะ มาดูกันนะคะว่าดวงของคุณหลังสงกรานต์จนกระทั่งถึงสิ้นปี สองห้าหกสี่ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกเริ่มต้นที่เรื่องของบริวารก่อนเลยนะคะ ปีนี้นะคะ ปีที่เหลือนี้ดูท่าทางว่าคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างมากอยู่พอสมควร ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความเจ็บป่วย การบาดเจ็บอะไรต่างๆนะคะนะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ามดค่าหมอค่ายานะคะ เข้ามาอยู่เนืองๆด้วยนะคะนะอาจจะไม่ได้กระทบที่ตัวคุณโดยตรงอะนะคะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง หรือใครบางคนที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่เนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องรับผิดชอบเขาหนักนิดนึงนะคะนะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้คุณอาจจะต้องแบบรบกวนกระเป๋าตังค์ของคุณอะไรแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจารย์เห็นเหมือนกันว่าระยะนี้ตัวคุณเองนะคะ ก็น่าจะมีเรื่องของการมีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ามาอยู่เรื่อยๆด้วยนะทีนี้เนี่ย ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของถ้าไม่เชื่อเรื่องของศีรษะก็เรื่องของช่วงขาช่วงเท้านะคะนะแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อที่มาจากอาหารการกินนะคะนะโรคกระเพาะโรคลำไส้จนกระทั่งถึงแบบระบบสืบพันธุ์อะไรทั้งหลายเหล่านี้นะคะนะเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะในปีนี้นะ ทีนี้นะคะเอ่อต่อมาเนี่ย วิถีชีวิตของคุณทั่วไปนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยนะน่าจะเป็นปีที่แบบทำเงินได้ง่ายนะคะอาจารย์เห็นเกี่ยวกับเงินทองนะคะที่เข้ามาแบบจากเรื่องของมาจากทางหุ้นส่วนหนึ่งละนะคะกับอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะมาที่เกี่ยวข้องเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะใครบางคนนะคะชาวปีขาลเนี่ยอาจจะขายบ้านขายช่องได้หรือมีเรื่องของการปล่อยเช่าทรัพย์สินต่างๆนะคะน่าได้เงินได้ทองมานะคะบางคนก็แบบได้ได้โชคได้ลาภบางสิ่งเนี่ยนะคะมาจากเพศตรงข้ามหรือว่าจากแฟนเราคนรักเรานะคะนะเป็นเงินเก่าๆเป็นเงินในอดีตนะคะทรัพย์สินในอดีตเนี้ยอยู่ๆเขาก็เอามาให้เราเฉยเลยแบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะเรื่องของตำแหน่งเรื่องของการงานอะไรต่างๆนะคะอาจารย์มองว่าปีนี้คุณค่อนข้างได้รับการสนับสนุนดีจากเพื่อนฝูงคนรอบข้างเนาะมีปัญหาอะไรยังไงก็ตามเนี่ยเพื่อนเก่านะคะเพื่อนในอดีตนะคะนะก็จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะเผลอๆเนี่ยจะเป็น connection ให้คุณนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะนำพาให้คุณไปไปเจอกับลูกค้านะคะไปเจอกับเอ่อเจ้าของเงินนะคะทำให้คุณเนี่ยคือหาหาเรียกว่าหารายได้ได้ง่ายขึ้นนะคะนะถึงจะเจอลูกค้าจุกจิกเยอะแยะงี่เง่าบ้างนะแต่อาจารย์มองว่าเงินทองเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของเพื่อนฝูงอยู่พอสมควร การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการสอบนะคะเอ่อเลื่อนขั้นอะไรต่างๆระยะนี้เนี่ย คุณควรที่จะพึ่งพาเกี่ยวกับเรื่องของ ควรที่จะต้องหาขอความร่วมมือหรือว่าพึ่งพาเพื่อนฝูงบ้างนะคะอาจจะมาช่วยติวนะคะหรือว่ามาช่วยในเรื่องของการแบ่งงานไปทำนะคะคุณจะได้มีเวลาในเรื่องของการอ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ ต่อมานะ ดูเหมือนว่าเอ่อน่าจะมีผู้ใหญ่เพศชายบางคนนะคะนะเรียกว่ามาเป็นโชคเป็นลาภให้คุณเลยทีเดียวนะคะนอกจากได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามแล้วเนี่ยก็มีโอกาสด้วยว่าคุณน่าจะได้โชคจากผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างมีตังอยู่พอสมควรนะคะมีโอกาสนี้ที่จะมาเรียกว่าแบ่งปันกันนะคะในเรื่องของมรดกหรือว่านำทรัพย์สินเงินทองบางสิ่งบางอย่างให้นะคะบางคนก็เอ่อเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเขาเห็นคุณลำบากเนี่ยเขาก็จะมาให้คุณแบบคือปล่อยกู้ให้คุณนะคะให้หรือว่าให้คุณยืมเงินได้ง่ายๆนะคะปีนี้นะคะมีโอกาสถ้าหากว่าใครที่วางแผนว่าเราจะกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะลองไปคุยกับแบงก์คุยกับธนาคารตอนนี้เลยนะคะเครดิตคุณค่อนข้างดีนะคะถึงเขาจะเงื่อนไขเยอะอะไรเยอะเนี่ยแต่อาจารย์ก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะกู้เงินได้ค่อนข้างสูงนะ ระยะนี้นะคะเรื่องของบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะคะสภาวะแวดล้อมโดยรอบนะคะอาจารย์มองว่า เออคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยมีความสุขกับกับครอบครัวหรือว่าไม่ค่อยมีความสุขกับที่อยู่อาศัยมากนักอะนะคะจะรู้สึกเหมือนกับว่าอับมันอับอับทึบๆนะมันมืดมืดมันมันเหมือนมันหาทางไปไม่ค่อยได้นะคะนะใครที่ เรียกว่า เออ ไม่ค่อยเก็บข้าวเก็บของอะไรในบ้านเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะเดินไปเดินมาก็อาจจะไปชนเอาขอบตู้ขอบเตียงนะคะนิ้วเนื้อเป็นนิ้วเท้าเป็นแผลขาเป็นแผลอะไรพวกนี้ได้ง่ายเหมือนกันนะ โอเค ทีนี้เรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆนะคะ การเดินทางจะนำโชคนำลาภแล้วก็นำข่าวดีมาให้นะคะ มีโอกาสด้วยว่ายิ่งคุณเดินทางนะคะนะก็จะมีคนเข้ามาสนใจคุณเข้ามาให้ความหวังนะคะ เข้าไปยิ่งเดินทางก็จะยิ่งแบบได้อะไรดีๆมากขึ้นนะคะ เผลอๆจะเป็นการเดินทางเพื่อที่คุณจะได้ไปพบกับเส้นทางใหม่ของตัวเองนะคะ เส้นทางอาชีพหรือว่าเออแห่งที่ที่อยู่ที่คุณอยากที่จะแบบเฮ้ยฉันอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่จังเลยอยากย้ายมาทำงานที่นี่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยว่าจะมีผู้ใหญ่เพศชายนะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของความสะดวกเรื่องของความก้าวหน้าอะไรต่างๆด้วย นะ ต่อมานะคะ อ่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่า เออแม้ว่าความรักแม้ว่าคนรักของคุณเนี่ยจะให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองนะคะนะแต่ว่าก็จะมีบางอย่างอะที่เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียหน้านะคะ รู้สึกแบบคือเหมือนผิดหวังในตัวเขามากๆเลยเขาอาจจะไม่รักษาสัญญาบางสิ่งบางอย่างกับคุณ หรือว่าไปทำอะไรบางอย่างให้คุณอับอายนะคะนะหรือว่าเขาอาจจะไปมีกิ๊กนอกบ้านอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบบางทีเขาทำอะไรไม่ค่อยให้เกียรติเราสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเรื่องแบบนี้ด้วย ต่อมานะคะ สำหรับคนปีขาลเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของแบบเอ่อเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะ อาจจะมีมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นนะคะนะจริงๆแล้วอ่ะไม่มันไม่ได้เกิดจากขึ้นจากเรื่องจากเอ่อ เรื่องของบริวารอย่างเดียวนะตัวคุณเองเนี่ยก็ให้ระวังด้วยว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเข้ามาถึงตัวนะคะนะแต่ทีนี้เนี่ย ระวังเรื่องว่าคุณอาจจะอาจจะต้องแบบเกิดการผ่าตัดกระทันหันนะคะ หรือว่าเสียเงินเสียทองในการรักษาตัวเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าเป็นไปได้นะคะ ชาวชาวปีขาลบางคนอาจจะเกิดไปแล้วด้วยซ้ำไปอ่ะนะคะนะแล้วตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการแบบเสียเงินเสียทองในการรักษาตัวแบบต่อเนื่องนะคะนะโดยรวมนะคะ โดยสรุปปีนี้นะชีวิตของคุณหลายๆด้านนะคะนะไพ่ Strange แบบนี้บอกเลยว่า ทุกด้านนะคะ คุณอาจที่จะต้องแบบใช้สติปัญญานะคะ ในการพลิกแพลงแก้ไขปัญหานะคะ คุณน่าจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องของแบบโอ้โหตัวแสบๆเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เข้ามาให้คุณต้องจัดการนะคะนะเรียกเรียกว่าปวดหัวกับมันเนี่ยตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะคะ แต่อาจารย์มองว่าคุณสามารถจัดการได้นะ บริหารจัดการได้นะ สรุปแล้วนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะเนี่ยนะคะนะถ้าไม่ใช่เรื่องแบบว่าความผิดหวังในเรื่องของความรักเรื่องของแฟนเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เอาไว้หน่อยก็แล้วกันเนาะไปไหนมาไหนนะคะ ขับรถขับลาก็ให้ดีๆก็แล้วกันนะ ประกงประกันอะไรต่างๆ ต่อให้ครบนะคะ อย่าปล่อยให้ขาดนะคะ เพราะว่าคุณจะมีโอกาสแบบว่าเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วคืออย่างน้อยเนี่ยมันมีประกันในช่วย support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอ่ะคือคือมีน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะค่ะนะ โอเคนะคะนะมาอีกใบหนึ่งนะคะ ใบสุดท้ายอันนี้จะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะสำหรับชาวปีขาลในช่วงปี หกสี่ ที่เหลือนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Hummingbird นะ Miracle นะคะ You are the joy bringer นะ You bless the world with positivity and love energy soar on your shining wing spread the miracle of happiness นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ปีนี้นะคะสิ่งที่คุณควรที่จะทำมากที่สุดนะก็คือคุณควรควรที่จะพยายามเป็นเรียกว่าเป็นผู้ให้คนอื่นให้เยอะขึ้นนะผู้ให้ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงให้เงินให้ทองนะ แต่เราหมายถึงเรื่องของเรียกว่าการให้ความสุขคนอื่นนะคะนะคะ ให้ความสุขคนอื่นในรูปแบบของการให้ความคิดความเห็นในเชิงบวกนะคะ การให้กำลังใจ การให้ความรักนะคะ การมองโลกมองโลกในแง่ดีนะคะ มองมองให้เห็นข้อดีของคนอื่นนะคะนะตรงนี้มันจะเป็นจุดตัวเหมือนแบบว่าช่วยที่จะในการผลักดันคุณนะนะคะ ให้พบกับเรียกว่าความสำเร็จได้ง่ายนะคะนะยิ่งคุณให้คนอื่นนะมากเท่าไหร่ตัวคุณก็จะยิ่งสูงส่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะนะจนแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณปีนี้ที่เหลือก็ตามนะ โอเคนะ จบไปแล้วสำหรับดวงชาวปีขาลในช่วงปี หกสี่ นี้นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย